เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆใน YouTube มาดูบรรยากาศที่เขาเรียกว่าเขาหน่อแล้วก็เขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะ สวัสดีครับผม Mr.Note นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะลองมาพิชิตตัวเองดูนะที่เขาหน่อที่มีใครๆหลายๆคนรีวิวไว้ว่ามาขึ้นเขาหน่อแล้วแบบ ถ้าจะเป็นช่วงกลางวันเนี่ยจะร้อนหน่อยแต่ว่าถ้าใจสวยต้องเป็นช่วงตอนเย็นๆอาหารลิงก็จะมีขายเยอะอยู่นะ ช่วงกลางวันเขาบอกว่าไม่ค่อยมีคนมาขึ้นเท่าไหร่นะเขาหน่อเนี่ยคือถ้าเป็นข้างบนเนี่ยมองลงมาจะสวยมากเลยนะ ผมก็ผ่านตลอดนะเวลากลับมาที่บ้านนะฮะ อยู่ที่นครสวรรค์นะเขาหน่อ ออกมาจากที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ในวัดนะฮะก็คือเราจะเดินขึ้นบันได ตรงนี้เป็นจุดตีนเขาหน่อนะฮะเป็นจุดที่จะต้องขึ้น ไปทางด้านบนนู่นเลยฮะ จุดชมวิวจะอยู่ตรงนั้นเลยนะมีรูปธงชาติมีธงชาติอยู่ นี่ครับ บันไดแรกของขั้นบันได700เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองมาขึ้นดูนะฮะดูแต่รีวิวหรือยังไม่เคยมาก็ลองมาดูได้นะไม่หลงนะ เพราะว่ามีลูกศร ส่วนใหญ่คนจะมาขึ้นเนี่ยเช้ามืดเลยเพราะบรรยากาศดีมาก เนี่ยลูกศรชี้ไปอย่างนี้แล้วก็เดินไปคือเขาจะทำทางเป็นไกด์ไลน์ไว้อยู่แล้วนะ อันนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปตามทางเรื่อยๆนะฮะ คือทางตอนนี้ อาจจะยังไม่ได้แบบ ยากเท่าไหร่นะ ก็คือยังเป็นทางที่เข้าง่ายๆอยู่ ของเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอามาเยอะนะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้อง เดินข้ามสเต็ปบันไดที่มันเยอะอยู่ฮะ ประมาณ700กว่าขั้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นบันไดที่ จะขึ้นสู่ด้านบนแล้วนะเป็นขั้นที่1เขาบอกประมาณ700กว่าขั้นนะ ถ้าเกิดเรามีขยะเราถือของขึ้นไปกินข้างบนก็มีป้ายเตือนนะเรามาทิ้งข้างล่างนะฮะอย่าไปทิ้งข้างบนนะ เราเดินขึ้นกันดีกว่า นี่ฮะ เราจะไม่นับแล้วนะ <laughs> เพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าประมาณ700กว่าขั้นนะฮะ จิตแต่ว่าที่หนักสุดก็จะเป็นตรงบันไดลิงเลย บันไดลิงจะชันมาก เจอคนเดินลงมาแล้วฮะระหว่างทางที่เราขึ้นนะ ก็จะมีคนที่เขาขึ้นไปก่อนเราเขาเดินลงมานะ ขาลงเนี่ยน่าจะไวกว่าขาขึ้นจะช้าหน่อยฮะ จริงๆก็ดูคลิปของคนที่เขามาเที่ยวเขาหน่อรีวิวเยอะนะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่รีวิวระหว่างทางที่ขึ้นเขาหน่อ พอมาจริงๆแล้วแบบโหชันมากดูดิ ทางขึ้นอย่างนี้เลยนะ700ขั้นนี่คือแบบชันจริงๆอะ ตอนนี้น่าจะครึ่งทางแล้ว เหลือประมาณ300กว่าขั้นคิดว่านะ ขึ้นมาหมดจากขั้นบันไดปูนนะ ไม่รู้ว่า700ขั้นแล้วหรือยังนะ แล้วก็จะเป็นบันไดก้อนหิน บันไดก้อนอิฐ ก้อนหิน ก้อนหินนะ ก้อนหิน ซึ่งขึ้นไปข้างบนต่ออีกนะ จะเป็นบันไดก้อนหินแบบนี้ขึ้นยากหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าลำบากนะ เพราะว่ามีคนขึ้นได้เยอะแยะ เราค่อยๆไป ไม่ต้องรีบนะฮะ คำแนะนำนะ <laughs> ไม่ต้องรีบนะ ขึ้นไปเรื่อยๆ อยากพักตรงไหนก็นั่งพักได้เลยนะ เพราะมันสามารถนั่งพักได้ตลอดทางนะฮะ เนี่ยจะเป็นก้อนหินแบบนี้ฮะ คือค่อยๆเดินขึ้นทีละนิดละนิด จะทำให้เหนื่อยเหนื่อยน้อยเหนื่อยช้านะ แต่เอาอะข้างบนก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ แล้วก็ชมวิวที่อยู่ด้านบนนะ นี้มาถึงขั้นบันไดลิงแล้วนะ ที่เป็นบันไดเหล็กกลมๆนะ เมื่อกี้เราปีนบันไดลิงขึ้นมาแล้วนะขั้นนี้นะ แล้วก็จะมีที่พัก แล้วก็จะมีบันไดลิงอีกจุดหนึ่งเนี่ย <laughs> เพื่อจะขึ้นไปยังด้านยอดของเขาหน่อ อันนี้คืออีกจุดหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าต่อจากจุดนี้จะมีบันไดลิงอีกหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่ได้ปีนยากเท่าไหร่นะ แต่ก็เสียวๆเสียวๆนิดนึงนะ เพราะว่าวิวเนี่ยมันจะเริ่มสูงแล้วไง เริ่มสูงแล้ว โอ้ สุดยอดเลยอะถึงแล้ว เขาหน่อ เขาหน่อจังหวัดนครสวรรค์นะ ห่างจากอำเภอเมืองนครสวรรค์ประมาณ 40 กว่ากิโลนิดๆ โอ้แต่ว่าร้อนหน่อยนะ ร้อนหน่อย วิวอะวิวนี่สุดยอดเลย อันนู้นเรียกว่าเขาแก้วนะ เขาแก้ว มาครั้งแรกก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะฮะชอบอะแต่ว่าจะปีนขึ้นมาเหนื่อยหน่อย แต่ว่าคนสมัยก่อนที่เขาปีนขึ้นมาเรื่อยๆ น่าจะเหนื่อยกว่านี้เนาะต้องปีนขึ้นมาสร้างบันไดสร้างอะไรแบบเนี้ยถือว่ายากกว่าเราเยอะ แต่ว่าที่ต้องมีน้ำขึ้นมาด้วยเพราะข้างล่างก็มีน้ำขายอยู่ บรรยากาศ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นเขาแก้วนะฮะ ตรงที่ผมยืนถ่ายบนยอดเขาอยู่ก็จะเป็นเขาหน่อที่ผมยืนตรงนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นเขาแก้วนะ เราก็จะปีนบันไดลิงขึ้นมาเรื่อยๆ ปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็จะเจอเขาแก้วยอดเขาแก้วเส้นทางตรงนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่เราขี่รถเข้ามานะ เขาจะให้ตีระฆังด้วยนะระฆังก็จะมีอยู่บนยอดเขาหน่อ เนี่ย ระฆังแล้วก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วย โอ้เหนื่อย <laughs> นี่คือบนยอดเขาหน่อแล้วนะ นี่ฮะพระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่นี่นะ จะมีป้าย ปกติแล้วก็ พระบรมสารีริกธาตุจะอยู่ด้านในมี องค์พระ อยู่ด้วยนะฮะ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ขึ้นมาถึงแล้วใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะฮะเดินขึ้นมาผมเดินมาเรื่อยๆแบบไม่รีบ